ครับสวัสดีครับสมาชิกทีเด็ดบิ๊กโจมทุกท่านประจำวันที่ ยี่สิบสอง เดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับก่อนอื่นเลยมาดูสำหรับเกมเมื่อคืนที่ผ่านมากันก่อนนะครับผมได้กดตรงไปหนึ่งตัวนะครับเป็นคู่ระหว่างอินโดนีเซียเจอเวียดนามนะครับผมได้ต้องให้รองเวียดนามไปในราคาครึ่งเม็ดนะครับสรุปว่าตายนะครับคู่นี้จบเกมอินโดนีเซียเปิดบ้านเบียดเอาชนะไปด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับแต่ไม่เป็นไรนะครับยังมีบอลสดที่ผมให้ไปทางในกลุ่มก็บวกมาเหมือนเดิมนะครับและก็บวกต่อเนื่องมาสามวันติดๆเลยด้วยนะครับสำหรับบอลสดนะครับส่วนบอลเต็งตามคลิปต้องขอไปกับสมาชิกในกลุ่มด้วยนะครับก่อนจะมาวิเคราะห์บอลนะครับอย่าลืมแอดไลน์มาที่ แอท ที ดี เก้าเก้า ด้วยนะครับย้ำอีกครั้งนะครับแอดไลน์มาที่ แอท ที ดี เก้าเก้า ด้วยนะครับสำหรับสายบอลไม่ควรพลาดนะครับในกลุ่ม วี ไอ พี ของผมจะมีทั้งบอลเต็งบอลสดและบอลสเต็ปเป็นแนวทางให้สมาชิกได้ลุ้นกันทุกวันนะครับมาดูสำหรับเกมคืนนี้หนึ่งคู่นะครับเป็นบอลไอร์แลนด์ดิวิชั่นหนึ่งนะครับเป็นคู่ระหว่างฟินฮาร์ปเจอเคอรี่ เอฟซี นะครับฟินฮาร์ปอยู่อันดับที่สามของลีกนะครับส่วนเคอรี่อยู่อันดับที่เก้าของลีกนะครับเกมคู่นี้จะเตะกันเวลาตีสองสี่สิบห้านาทีตามเวลาประเทศไทยนะครับสถิติของคู่นี้ที่เจอกันมาในนัดล่าสุดปรากฏว่าฟินฮาร์ปเปิดบ้านเอาชนะไปด้วยสกอร์สองประตูต่อหนึ่งนะครับมาดูฟอร์มสามนัดล่าสุดที่ผ่านมาของทั้งสองทีมกันเลยนะครับเจ้าบ้านอย่างฟินฮาร์ปสามนัดล่าสุดที่ผ่านมาชนะมาสองนัดและแพ้ไปหนึ่งนัดนะครับส่วนนัดล่าสุดบุกไปเอาชนะแว็กฟอร์ดมาด้วยสกอร์สองประตูต่อหนึ่งนะครับฟอร์มรวมดูดีเลยนะครับส่วนทีมเยือนอย่างเคอรี่สามนัดล่าสุดที่ผ่านมาชนะหนึ่งนัดและเสมอไปสองนัดนะครับและนัดล่าสุดเปิดบ้านเสมอโกรัมเบอร์ไปด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับฟอร์มรวมก็ดูโอเคนะครับมาดูตัวผู้เล่นกันบ้างนะครับ เจ้าบ้านอย่างฟินาฟจ่ายเป็นระบบ ห้า สี่ หนึ่ง นะครับตัวหลักๆก็จะมีแม็กจอห์นตัน คาเลโก มาชิโก และก็ไมเคิลแฮร์ริสนะครับส่วนทีมเยือนอย่างเคอรี่จะเป็นระบบ สี่ สาม สาม นะครับนำทัพมาโดยแซนโคนี่ ชอนเคเนดี และก็ไรอันเคลิเออร์นะครับสำหรับเกมคู่นี้เรทเปิดมาเป็นฟินัสเปิดราคามาต่อครึ่งควบนะครับถือเปิดราคามาต่อน่าสนใจเลยนะครับส่วนตัวผมผมจะมาทางเจ้าบ้านอย่างฟินัสมากกว่านะครับผมมองว่าเกมคู่นี้ฟินัสดูได้เปรียบกว่าได้เล่นในบ้านดูและมีโอกาสที่จะเอาชนะไปได้ไม่ยากนะครับเพราะฉะนั้นผมต้องให้ต่อฟินัสไปในราคาครึ่งควบนะครับย้ำอีกครั้งนะครับผมต้องให้ต่อฟินัสไปในราคาครึ่งควบนะครับผมมองว่าอยู่เจ้าบ้านน่าลุ้นกว่านะครับก่อนจะจากกันนะครับฝากกดติดตามและกด subscribe ช่อง YouTube ทีเด็ดบิ๊กโจมและเพจทีเด็ดบิ๊กโจมให้ผมด้วยนะครับมีผลงานอยู่ทุกวันนะครับยังไงก็ฝากผลงานไว้ด้วยนะครับขอบคุณครับ